รายนี้นี่คือมีจากข้อมูลนะครับที่ผมสอบถามจากทางตำรวจเนี่ยคือน้องเนี่ย น่าจะถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ส่งมาเสียชีวิตนะฮะส่งมาที่โรงพยาบาลแล้วก็มาเสียชีวิตคราวนี้ก็มีการชันสูตรพลิกศพณที่เกิดเหตุคือที่โรงพยาบาล นะครับในจังหวัดลพบุรีแล้วก็ส่งมานะครับผ่าชันสูตรที่ผม นี่ในเบื้องต้นเนี่ยตอนที่มาผ่าชันสูตรศพเนี่ยเราก็พบว่ามันมีร่องรอยบาดแผลฟกช้ำ อยู่ร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหน้าท้องนะครับ อันนี้ก็ทำการผ่าชันสูตรศพเข้าไป ก็ดูบริเวณภายในช่องท้องก็พบว่ามีเลือดออกในปริมาณที่มากนะพอสมควรเลยซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตได้แล้วก็สาเหตุของการที่มีเลือดออกเนี่ยก็ตามที่เราผ่าชันสูตรศพก็พบว่ามันมีเยื่อแขวนลำไส้มีการฉีกขาด ซึ่งในกรณีแบบนี้มันก็เชื่อมโยงกับบาดแผลฟกช้ำที่อยู่จากภายนอกซึ่งก็ระบุได้ว่าน่าจะมีแรงกระทำจากภายนอกนะครับซึ่งเกิดจากของแข็งที่ไม่มีคมเนี่ยนะครับอาจจะเป็นร่างกายของมนุษย์หรือเป็นวัตถุหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมากระแทกแล้วก็ทำให้เกิดเยื่อแขวนลำไส้มันฉีกขาดนะครับทีนี้ในรายนี้เราก็ลงสาเหตุการเสียชีวิตไปแล้วก็ส่งให้กับพนักงานสอบสวนเข้าไปดำเนินการต่อนะครับในเบื้องต้น อันนี้เวลาผ่านมาประมาณ1เดือนนะครับก็มีผลการผ่าชันสูตรศพเพิ่มเติมนั่นก็คือเป็นผลเลือดที่ส่งไปตรวจนะเพิ่มเติมก็พบว่ามีสารมิทาจินีนซึ่งเป็นสารที่พบอยู่ในใบกระท่อมนะฮะอยู่ในร่างกายเด็กซึ่งเป็นเด็ก1ขวบนะครับมันก็ดูแล้วมันก็ดูประหลาดมากนะฮะว่าเด็ก1ขวบเนี่ยจะมีสารชนิดนี้อยู่ในร่างกายได้อย่างไรนะครับผมก็เลยได้แจ้งกับพนักงานสอบสวนกลับไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งจริงๆก็เพิ่งได้คุยกันไปเมื่อสักครู่ไม่นานเนี่ยนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยที่พนักงานสอบสวนให้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือว่าจริงๆ ตัวของคุณแม่นะครับมีสามีใหม่ ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยเนี่ย
อืม
มีแต่ว่านะฮะยังไม่ได้มีการออกหมายจับกุมใดๆก็รอผลการผ่าชันสูตรศพ แล้วก็รอขั้นตอนทางกฎหมายต่างๆอยู่แต่ว่า ในระหว่างทางของการที่เกิดเหตุเนี่ยซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนผ่าชันสูตรศพในวันแรกๆก็ได้มีการแจ้งพนักงานสอบสวนไปว่าน่าจะมีแรงกระทำจากภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนต้องเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ ทีนี้หนึ่งในของการสอบปากคำเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับซึ่งตอนนั้นพนักงานสอบสวนยังไม่ทราบนะครับว่าในตัวเด็กเนี่ยมีสารใบกระท่อม นะฮะแต่ว่ามีการสอบปากคำไปเนี่ยพบว่าอยู่ๆคุณแม่นะครับซึ่งเป็นแม่แท้ๆของเด็กเองเนี่ยก็เป็นคนให้ข้อมูลว่าเด็กเนี่ยนะฮะคลาน แล้วไป หยิบน้ำดื่มใบกระท่อมน้ำใบกระท่อมเนี่ยดื่ม ด้วยตนเอง นะครับซึ่งอยู่ภายในบ้านนะฮะในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็รู้สึกแปลกนะครับด้วยความที่เราเป็นแพทย์แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการเด็กประกอบกับผมเองก็มีลูกนะครับลูกผมเนี่ยคนเล็กเนี่ยเพิ่งขวบกว่าๆนะครับซึ่งโดยทั่วไปถ้าเกิดคนมีลูกเนี่ยก็จะทราบดีว่าถ้าพ่อแม่เนี่ยนะมีการดื่มน้ำใบกระท่อมหรือดื่มอะไรก็ตามเนี่ยตั้งเอาไว้ตามจุดต่างๆของบ้านเนี่ย
อือฮึ
มันก็โอกาสยากนะครับที่ตัวเด็กเองเนี่ย จะคลานไปแล้วไปหยิบแก้วยกแก้วมาดื่ม นะในเด็กขวบ1ขวบซึ่งกรณีแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะว่าเด็ก1ขวบเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะอยู่ในภาวะที่ ดื่มกินนะครับก็ต้องผ่านทางผู้ปกครองนะครับการดื่มน้ำโดยส่วนใหญ่นะก็ดื่มผ่านทางขวดนมหรือไม่ก็ต้องมีผู้ปกครองคอยประคับประคองแก้วเพราะว่าเด็กเองจะถือแก้วอะไรเนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วก็เชื่อว่าในขวดที่เราเห็นอยู่ทั่วไปของน้ำใบกระท่อมเนี่ยมันเป็นขวดลิตรขวดใหญ่นะครับ มันต้องมีการเปิดฝาแต่แน่นอนถ้าเกิดจะมีการเทใส่แก้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมก็คิดว่าการวางไว้เนี่ยเด็กจะไปยกแก้วแล้วดื่มกินเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังต้องพิสูจน์นะครับซึ่งไม่ได้บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าโดยทั่วไปไม่น่าจะเป็นไปได้ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ในใบกระท่อมเนี่ยก็ถือว่าเป็นยานะครับแล้วก็สามารถดื่มกินได้ก็มีขายโดยทั่วไปแต่ก็มีข้อแนะนำนะครับจากแพทย์นะครับจากผู้เชี่ยวชาญว่าไม่ควรดื่มนะครับหรือเคี้ยวกินเนี่ยเกินวันละ15กรัม ซึ่ง15กรัมเนี่ยนะถ้าเกินกว่านี้อันตรายเฉียบพลันนะครับถึงขั้นภาวะช็อกเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้ในตัวเด็กแน่นอนคือการพูดถึง15กรัมเนี่ยมันต้องพูดตามน้ำหนักตัวด้วยเด็ก1ขวบเนี่ยนะมันเป็น น้ำหนักที่น้อยกว่านะโดยมาตรฐานแน่นอนบวกกับโดยความเป็นเด็กด้วยนะครับนั้นการที่ได้รับสารเนี่ยเข้าไปเนี่ยในปริมาณไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตาม ผมคิดว่าเป็นอันตรายต่อตัวเด็ก ไม่ควรจะมีนะครับอยู่ในตัวเด็กเลย ซึ่งในกรณีแบบนี้มันถือเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากนะครับเพราะว่าต้องเรียนว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่ควรปล่อยปละละเลยถ้าเป็นจริงนะครับว่ามีการปล่อยปละละเลยให้เด็กเนี่ยไปดื่มกินเองนะครับแต่อันที่สองอันนี้น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเจตนา เรื่องของการที่จะให้เด็กดื่มกินนะครับอันนี้มันก็เป็นอันตรายต่อเด็กมากคือในหลายกรณีเนี่ยเราจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเด็กนะครับซึ่งเป็นเด็กวัย1ขวบนะครับสิ่งที่จะเป็นพฤติกรรมที่ของเด็กเนี่ยแล้วก็เป็นการรบกวนผู้ปกครองหรือคนที่เลี้ยงดูเนี่ยมากที่สุดก็คือการส่งเสียงร้อง นะครับเด็กเนี่ยแน่นอนคือเวลาที่เขาเด็กเขาไม่สามารถที่จะบอกเราได้ว่าเขาต้องการอะไรเวลาที่มันเขาต้องการหรือมันมีสิ่งขัดใจเขาเขาก็จะส่งเสียงร้องเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการร้องเนี่ยอาจจะเป็นการรบกวนผู้ปกครองบางคนก็อาจจะใช้วิธีการต่างๆนานานะครับในการที่ทำให้เด็กหยุดร้องซึ่งในกรณีนี้ไม่แน่ใจนะครับซึ่งเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่ต้องไปสอบคำเพิ่มเติมว่า มีการเจตนานะครับหรือไม่ที่จะให้เด็กเนี่ยดื่มกินเพราะว่ามีความคิดคือคาดหวังเพราะว่าเข้าใจว่าใบกระท่อมเนี่ยมันมีฤทธิ์ต่อจิตประสาท นะครับอาจจะให้เด็กดื่มกินเพื่อให้เด็กหยุด คือเกิดอาการง่วงนอนหรืออะไรก็ตามแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ย ไม่ร้องไห้ ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับซึ่งเราไม่ได้ยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับแต่ถ้าเป็นจริงเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีคิดหรือพฤติกรรมที่อันตรายมากเพราะว่าในเด็กวัย1 ขวบเนี่ยไม่ควรมีสารพวกนี้เข้าสู่ร่างกายเลยครับ จริงๆก็เป็นยานะครับใบกระท่อมนะครับแล้วก็ในการรับประทานเนี่ยมันก็มีเรื่องของคำแนะนำมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานแต่ว่า2สิ่งที่อยากจะฝากก็คือ1นะครับเรื่องของการรับประทานเนี่ยไม่ควรรับประทานเป็นประจำนะครับ ยาทุกชนิดนะครับถ้าเกิดว่ามีการรับประทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อร่างกายได้ซึ่งต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ นะครับอันที่2ก็คือการทานในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆจนเกินกว่าปริมาณที่ควรจะเป็นนะครับอย่างกรณีที่เล่าไป ถ้าเกิดว่ามีการดื่มกินหรือเคี้ยวใบนะครับมากกว่า15กรัม15กรัมนี่คือก็ประมาณ15ใบนะครับแต่แน่นอนคือพอเป็นขวดแล้วก็เป็นน้ำดื่มเนี่ยเราอาจจะตีค่าของปริมาณไม่ได้นะครับว่ามีกี่กรัมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการศึกษาถ้าเกิดทานมากกว่า15กรัมมีโอกาสนะครับที่จะเป็นพิษเฉียบพลันซึ่งในกรณีพิษเฉียบพลันเนี่ยมีโอกาสทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทานในลักษณะเป็นยาทานเท่าที่จำเป็นอย่าทานมากและต่อเนื่องนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของคุณได้ครับ